เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดูนะคะ
เอาละค่ะทุกคนหลังจาก
เอฟ โฟร์ Thailand ep8 จบไปแล้ว
เอฟโฟร์ Thailand
เราพูดถึงตัวอย่างกันก่อนเลยเนาะเพราะว่าเราได้เจออะไรบ้างแล้วก็เราเนี่ยคิดว่าในอนาคตมันจะเป็นเรื่องราวประมาณไหน
ใช่ เออ อ่าเริ่มที่เจนก่อน
อ่าของฉันนะคือฉันรู้สึกว่าฉันน่ะแค่อยากรู้ว่าเออมันมันจะมีข่าวที่ฉายในทีวีอะค่ะว่าเสี่ยปกรณ์ล้มอะไรสักอย่างอะคือเราแค่อยาก
เออ หุ้นติดกระดาน
ใช่เหมือนหุ้นทั้งกระดานลงลงอะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ฉันแค่อยากรู้ว่าคนคนนี้คือใครแล้วมีความสัมพันธ์กับใครอะไรอย่างเงี้ยคือคือเราแค่รู้สึกว่าทำไมข่าวนี้มันถึงต้องต้องขึ้นมาในตัวอย่างแสดงว่าบุคคลนี้ต้องเป็นบุคคลสำคัญมากๆซึ่งฉันคิดว่าน่าจะเป็นบุคคลที่น่าจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของไทม์กับกอหญ้าเลยอาจจะเป็นเพื่อนในวงธุรกิจของคนที่ชื่อเอ็มเอ็มพิกาอะไรสักอย่างอะไรที่มันล้มทับนางเอกอะผู้หญิงคนนั้นอะอาจจะเป็นหุ้นส่วนของพ่อของคนนี้หรือเปล่า
มันตก อืม เออ ลิตาอ่า
อ่าแล้วเปรมเนี่ยก็ไปบีบหุ้นส่วนคนนี้อะไรเงี้ยอาจจะทำให้ธุรกิจของคนชื่อเอ็มพิกาเนี่ยมันมันทรุดลงไปด้วยหรือเปล่าก็เลยทำให้เหมือนนางเอกอะเหมือนถ้าเกิดดูจาก teaser เราจะรู้สึกว่านางเอกกับไอ้คนชื่อเอ็มพิกาเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนกัน
อืม
เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนกันในในระยะที่แบบก็อาจจะสนิทกันบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตามประสาเนาะกอย่าก็เลยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอะล้มคนเดียวไม่ไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่าไม่อยากให้คนอื่นอะมันล้มเพราะความเพราะความสัมพันธ์ของเราอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเหมือนแบบว่าเออก็เลยแบบยอมหนียอมอะไรอย่างเงี้ยจาก teaser ที่เราเคยดู teaser ตัวใหญ่พี่จีจำได้ปะที่เหมือนแบบนางเอกอะเดินหันหลังให้ไทม์แล้วก็มีบริการอะมันดึงตัวไทม์ออกไปอะ
อืม อืมเราไปใช่
เออเนี่ยฉากเนี้ยฉันเลยรู้สึกว่าแบบเออหรือเพราะเหตุนี้หรือเปล่านางเอกเลยเลือกที่จะหันหลังให้พระเอกเพื่อที่เพื่อที่จะเหมือนแบบรักษาธุรกิจของคนอื่นอะคือไม่อยากให้ใครมามาเหมือนแบบต้องสูญเสียอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่แต่ใช่แต่ถ้าตัวเองพังไม่เป็นไรแต่คนอื่นอย่าพังเพราะฉันอะไรประมาณเนี้ยอืม
พังเพราะตัวเอง อืม แต่ของเราอ่ะเราจะเสริมมาจากเจนแล้วก็ให้ทางเลือกสองทางในการที่เราดู teaser เรื่องนี้คือแต่ละเวอร์ชันนะมันมีปัญหาแล้วก็มันมีวิธีแก้ปัญหาแล้วก็แม่ของไทม์อ่ะจะยอมจะยอมที่จะปล่อยคู่นี้คู่ของไทม์กับกอย่าอ่าด้วยด้วยสาเหตุที่มองเหตุการณ์ที่แตกต่างกันของแต่ละเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันอาจจะกระทบด้วยเหตุการณ์นี้แล้วยอมบางเวอร์ชันกระทบต้องอีกเหตุการณ์หนึ่งถึงจะยอมเออแต่ละเวอร์ชันมีการให้แม่เห็นเหตุการณ์ที่แตกต่างกันแล้วถึงจะยอมเอ่อปลดปล่อยคู่นี้แต่เรามาพูดถึงเรื่องนี้เรื่องคู่หมั้นของไทม์ที่ปรากฏตัวขึ้นเนาะเราจะเอาพูดถึงทางเลือกสองอย่างก่อนว่าทางเรื่องแรกที่เราคิดอะแล้วเราตัดเรื่องที่เราเห็นอันนั้นออกไปเลยแต่เราชอบ keyword ของกวินที่บอกว่าเขาเปิดตัวเร็วเกินไปหรือเปล่าใช่อันนี้แค่รู้สึกว่าจะเร็วไปไหนถ้าจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็จะเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบอะมันไม่จำเป็นต้องเร็วขนาดนี้ก็ได้เพราะถ้าคุณก็จะเชื่อมั่นว่าความรักสั่นคลอนในไทม์กับกอหญ้าอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะเปิดตัวเร็วอะไรขนาดนี้ฉันก็เลยคิดอยู่อยู่ประมาณสองทางว่าบริษัทไม่บริษัทแม่ของไทม์มีปัญหาก็บริษัทของฝั่งตรงนั้นแหละฝั่งของคนที่มาใหม่คู่มั่นอ่ะมีปัญหาอะไรเงี้ยที่จริงอ่ะฉันจะมองว่าเป็นตัวแหละนะเพราะว่าอนาคตเราก็ไม่รู้อีกหรือเปล่าว่าคนคนนี้อาจจะมีความอิจฉาอะไรบางอย่างนะในตัวที่กอย่ามีแล้วคนคนนี้มีไม่ได้ก็คือตัวคู่มั่นของไทม์อ่ะตัวคู่มั่นของไทม์ก็คือไม่ใช่กอย่าก็เป็นคนคนนั้นเนาะเราจะไม่พูดถึงชื่อก็นึกถึงหน้าคนคนนั้นเลยที่ล้มทับกอย่าอะไรเงี้ยเออจะมีอะไรบางอย่างแล้วแล้วพอแบบคุณเห็นในอนาคตอะยังไงก็มีแน่นอนอะแต่เรายังไม่บอกแล้วกันมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณจะเห็นแบบว่าอีนี่แบบว่าไม่น่าสร้างตัวละครนี้มาเลยเลยทุกเวอร์ชันก็คือจะน่าเบื่อน่ารำคาญอะไรเงี้ยเออแล้วก็เป็นแบบ
อืมอืม คู่มั่น อืมอืม อ่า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  ใช่ใช่ใช่
คือกูรู้ว่า สุดท้ายอะคือถ้าเรามองผู้หญิงคนนี้ออกอ่ะคนที่เป็นคู่มั่นของไทม์อ่ะเธอต้องเธอถ้าเธอเห็นทั้งหมดว่าแบบว่าถ้าเขาออกมาบ่อยๆในในอนาคตเยอะมากขึ้นอ่ะเธอจะวิเคราะห์ได้ว่าคนคนนี้จะแบบว่ามีความฉลาดมีความอะไรอะเนาะแล้วแล้วกูก็รู้สึกในใจว่าทุกเวอร์ชันน่ะมึงไม่คิดจะสังเกตหรอว่าไทม์ว่าไทม์กับกอย่าหรือกึมจันดีกับโดมิวจิหรือใครหรือใครอะไรอย่างเงี้ยกูจนเพียวเขาเขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงมึงเข้าใจป่ะในความฉลาดนั้นโดยไม่คิดทางสายตาที่เวลาอ่ะสมมติถ้ามึงให้ให้พระเอกกับนางเอกสองคนมานั่งกินข้าวแล้วมึงอยู่ตรงกลางมึงมึงคิดว่า
อืมอืม อืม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  อืมอืม เออ
ไม่รู้เหรอว่าว่าใช่นั่นคือสิ่งแรกที่กูแบบว่าไปถามอะไรเงี้ยสุดท้ายถึงนางเอกจะตอบโกหกว่าเป็นแค่เพื่อนคนรู้จักเป็นรุ่นพี่ใช่ปะแล้ววันหนึ่งมึงเคยแบบใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ อืม อืมอืมอืม
มึงจะไม่มึงจะมึงเข้าใจปะ
ไม่กูว่าจริงๆอะเขารู้แหละแต่ว่ามันเป็น position ที่เหมือนแบบถามเผื่อถามถามเอาชัวร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกูคิดว่าน่าจะประมาณนั้น
อ่าและและอนาคตจะได้ทำต่อไป
ใช่กูคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นจากสายตาจากการคุยกันกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เป็นอะไรที่กูหงุดหงิดตัวละครนี้เป็นอะไรที่แบบว่าอนาคตน่าหงุดหงิดมากอะไรเงี้ยเออใช่อ่ะกลับมาที่
ใช่ใช่
อี พี แปด ว่าคุณเจนชอบฉากไหนใน อี พี แปด ก่อน
แน่นอนค่ะฉาก number one ของฉันคือการต่อสู้กับคุณแม่ค่ะ
เออ
ฉากสุดท้ายเลยค่ะทุกคนในในแบบว่า episode ห้าทับห้าคือฉันรู้สึกฉันชอบฉากนี้ตรงที่นางเอกเดินไปมันๆแล้วก็แบบแม่ก็กระแทกใส่เต็มที่เต็มแรงกูแบบโอ้ยเฮียกอยากกูตายแล้วกอยากก็พูดกลับมาว่าแค่คนแปลกหน้าหนึ่งคนนะคะมาบอกว่าเราไร้ค่า
อ่า
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าค่ะเพราะว่าคุณน่ะแค่เป็นคนแปลกหน้าที่มาบอกเราว่าเราไร้ค่ามึงเข้าใจปะเหมือนแบบคำพูดที่เธอพูดอ่ะ
แต่จริง ใช่ เออ
ฉันไม่ได้สนใจเลยเพราะคุณคือคนแปลกหน้า
เออ
คือแบบมึงคือกูชอบประโยคนี้
เออ
คือกูชอบมากๆชอบที่สุดมันก็เลยทำให้แบบเออเป็นฉากในดวงใจของฉันเลยการต่อสู้กับผู้หญิงคนนี้คือ number one อะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบอีกฉากหนึ่งคือฉากแม่ที่ปาพริกน้ำปลาใส่ไปคือกูชอบฉากนั้นแล้วแล้วประโยคนึงที่มันผุดขึ้นมาในหัวฉันเลยก็คือเหมือนแบบเนี่ยพริกเข้าตามึงก็แสบตาเหมือนกูเหรอวะเออกูอยากให้คำพูดนี้มากแต่ก็แบบเออก็อย่างนั้นเขาก็พูดดีแบบขึ้นมาเป็นแฮชแท็กข้างๆอะไรอย่างเงี้ยน้ำปลาคาวอะไรสักอย่างแต่ก็แต่ก็แบบไม่คาวเท่าใจเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกชอบในการต่อสู้ในการยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม มาใส่ใช่ แม่นางเอก เออ ทำกันแหละ เออ เออ เอ อ อืม แล้วแล้วก็ตอนที่ทุกคนเห็นนะว่าตอนที่แม่จะทุบโต๊ะแล้วตอนที่กล้องอ่ะแพนไปหาแม่บ่อยๆอ่ะตอนแรกทุกคนคงคิดว่าแบบว่าแม่น่าจะแบบว่าเอาเงินมาฟาดเออเลยแต่ว่าพอดูหลายเวอร์ชันคือแม่เขาก็เป็นคนอย่างเงี้ยแหละว่าสุดท้ายคือแบบมันเหมือนมีเวอร์ชันหนึ่งอ่ะเขาเอาไม่เกลือน้ำตาลก็ข้าวสารอ่ะไปสาดใส่ห้องทำงานของนั่นอ่ะ
เออ อยากได้ตังค์เออ ใช่ อืม
สามารถเดินเข้าไปในบริษัทเข้าไปสู่ วี ไอ พี ของท่านผู้บริหารและสามารถสาดอย่างนั้นได้กูแบบว่าโอ้
อ๋อ Oh my god
ทำไมทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้ก็คือเขามาถึงบ้านก็คือแม่ทำมาถึงบ้านแล้วก็เกิดอะไรดีขึ้นก็โอเคเป็นความแตกต่างที่ดีแล้วก็ดีเหมือนกันเออว่าแบบว่าคนทำไมคุณทำเหมือนคนไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้แล้วก็แล้วก็คุณโรสลินก็คือแม่ของทามถามว่าแล้วฉันกับเธอมันมีอะไรที่ต้องเหมือนกันล่ะอะไรก็ว่า
อืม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  อืมอืม มีอะไรเท่ากัน ใช่มีอะไรที่เท่ากันบ้าง
หูตาจมูกปากไงคิ้วสองมือสองตีนไง
เออ ตามึงไม่ใช่ตาเหรอสมองมึงไม่มีเส้นเลือดเหมือนกูหรอมึงกรีดเลือดมาเลือดมึงเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นสีอะไรสีฟ้ามึงใช่คนปะเนี่ย
สีสีฟ้า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อารมณ์แต่ก็เข้าใจในในคำพูดของแม่ทามเพราะว่าอย่างอย่างที่อย่างที่พี่จีพูดเวลาพี่จีดูว่าเหมือนแบบศรัทธาของคนมันไม่เหมือนกันอืม
ใช่ เขามี ไม่เหมือนกันเออเหมือนแม่เขาเหมือนเชื่อไปบางเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็คิดเหมือนที่นางเอกเหมือนก็ยังคิดว่านางเอกเหมือนที่เราเคยเล่าในตอน
อืม
react อะว่าแบบว่าเรื่องเงินที่โรสลินฟาดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะซื้อทุกอย่างได้แต่มันก็ซื้อความสุขของลูกหรืออะไรใดๆก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วแล้วก็ถ้ากลับมาที่ฉากที่ชอบใน
อืมอืม อืม
อี พี แปด อันนี้เราเกริ่นแบบว่าพูดเรื่อยๆว่าเราชอบฉากไหนอะไรบ้างความขยายความแตกต่างอะไรเนาะใน
อืม
อี พี แปดอะเราชอบการเปิดตัวของเคตอนแรกคิดว่าเออของเคเนาะแต่ในชื่อเรื่องไม่รู้ว่าชื่อทะเลใช่ไหมเออโอเคในชื่อเรื่องอะชื่อทะเล
ในซีรีส์เรื่องชื่อทะเลชื่อทะเล อืม
เออซึ่งคนเนี้ยที่ชื่อทะเลอะฉันก็รู้สึกว่าแบบว่าตอนแรกนึกว่าจะไปเป็นดาราคือเป็นดาราแล้วเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็มีคนกรีดแล้วก็พานางเอกอะไปถ่ายแบบแล้วก็จะมีความแบบว่าเออพระเอกก็หึงแล้วก็ใดๆไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเป็น
อ๋อ อ่าฮะ ไรเดอ ร์
LINE MAN ไรเดอร์อะไรต่างๆที่รับเสื้อไปอะไรเงี้ยแล้วก็พูดอยู่ประมาณสอง keyword ที่ทำให้นางเอกแบบว่าฉันไม่น่าจะเหมาะสมกับที่นี่แล้วล่ะแต่เธอก็เหมาะสมแต่แค่แบบว่าคนเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าประสงค์ดีดูจาก sound เข้าใจปะอ่ะถ้าใครแบบว่าถ้าไม่ใบ้มากอะดูจากซาวก็จะรู้ว่าหลอนขนาดเนี้ยเออมันไม่มันไม่มีทางประสงค์ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงเกิดขึ้นแต่ก็ชอบการเปิดตัวของเคว่าเป็นไรเดอร์แล้วก็
อืม อืม ใช่
ช่วยนางเอกต่อรองเรื่องปัญหาไอ้เรื่องเสื้อนั้นอันนี้ก็ชอบแล้วก็ชอบการที่อ่าคันนิงพูดความเหมาะสมอะกับความไอ้เนี่ยฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเหมือนมึงเลือกวิชาเรียนในมหาลัยเหมือนกันอะตอนนั้นที่เอนทรานแล้วมึงเลือกคณะ
ใช่ อ๋อ อืมอืม อืม
แล้วมึงก็คิดว่าคณะเนี้ยจะเหมาะสมหรืออะไร
เอออืม
แล้วเข้าไปเรียนเหมือนใช้ชีวิตคู่เหมือนกันแล้วมึงว่าแบบมันไม่โอเคทั้งเพื่อนสังคมวิชาเรียนอะไรเงี้ยมึงก็ออกมาแล้วก็เป่ลี่ยนวิชาอื่นอาจจะมีเสียเวลาบ้างหรือใดๆบ้างที่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ในปีหนึ่งใหม่แต่ท้ายก็คือแบบมึงก็คือได้ลองที่จะลงไปเรียนแล้วอันนี้ก็คือทั้งคู่ก็ได้ลองเข้าไปใช้ชีวิตแล้วแล้วความเหมาะสมก็ควรอยู่กับสองคนสองคนใช่ไหมแต่มันแค่น่าเสียดายที่แบบว่ารอบข้างที่แม่พระเอกกับแม่นางเอกหรือพ่อพระเอกกับพ่อนางเอกเนี่ยมันจะต้องเอ่อมีความเกี่ยวข้องกันนิดนึงแค่นั้นเองอืมมันมันไม่ได้คลาสสิกขนาดแค่แบบว่าพูดในเชิงคำพูดแค่แบบว่าเออความรักเกิดจากคนสองคนแต่ก็เข้าใจว่ามันมีอะไรต่างๆนานาทั้งสิ่งที่แม่เชื่อว่าแบบว่าความสุขอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอยู่จริง
ใช อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม แล้ว อืม
เงินเท่านั้นแหละความสุข
อืมอืม
แล้วแม่เคยสัมผัสถึงความสุขหรือเปล่า
อืมอืม
แม่เคยเดินดินมาทำอะไรที่มันแบบด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาจับจ้องไหมอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่เคยไหมล่ะเออ
อืมอืมอืม อืมแต่แม่เขาเป็น perfectionist ไง
เออ perfect
ดังนั้นคำว่า perfectionist อะคือเขาอาจจะไม่เคยได้คือเขาแค่รู้สึกว่ามุมมองธุรกิจเขามันคือ per มันคือ perfect ของเขาแล้วแต่เขาไม่ไม่ได้มองในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้มองในเรื่องของลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ใช่เพราะความสัมพันธ์มึงจะมาสร้างเป็นธุรกิจเบ็ดเสร็จไม่ได้เว้ย
แล้วมันสร้างมันเป็นความ perfect ไม่ได้ในเรื่องในในเรื่องของความรู้สึกหรือหรือว่าในเรื่องของใจคือมันไม่สามารถคือมันต้องมีสักเรื่องที่มึงตีกรอบไม่ได้อะถ้าเอาความเป็นจริงอะมันตีกรอบไม่ได้เว้ยแล้วมันจะทำให้แม่อึดอัดเองในสุดท้ายแล้วอะ
เออ หรือว่าวางแผนให้มันให้มันไปหนึ่งสองสามสี่เพราะสุดท้ายมันอาจจะหลุดไปจากแผนที่คุณวางหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยเออธุรกิจอาจจะคาดคะเนไปทางนี้ทางนั้นได้แต่บริหารคนบริหารความรักอะไรเงี้ยมันจะมี่
ใช่ อืมอืม ใช
นิสัยที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยซึ่งคุณจะมาเบ็ดเสร็จความสมบูรณ์แบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยและและอย่างหนึ่งการที่เลือกคู่หมั้นของไทม์มาบางทีก็ดูนิสัยนิดนึงนะแต่ก็โอเคเข้าใจว่าแบบเขาก็อยากดัดนิสัยทั้งสองตระกูลคือตระกูลนี้ก็มีเด็กดื้อเหมือนกันตระกูลของปรมาอนันต์ก็มีเด็กดื้อเหมือนกันที่เป็นไทม์อะไรเงี้ยก็มาจับแต่งงานกันแต่กูคิดในใจเหรอวะมันจะได้เหรอวะได้อะถ้าเอาความจริงกูว่าก็ได้แหละแต่แต่ไทม์อะแม่ก็ต้องเอาเวอร์ชันนู้นเลยนะแล้วกูก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้ก็ก็เอาอาจจะเอาไม่อยู่ด้วย
เหมือน อ่าอ่า คู่หมั้น เออเออ อืมอืม อืมอืม ก็มีเด็กดื้ออืมใช่ อ่า อืมเออ
ด้วยความที่เขารวยอะแล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าคือสุดท้ายถึงถึงแบบมองไปอนาคตแล้วคุณก็จะเห็นถึงความแบบ
เออ ใช่
ความแบบว่าความเป็นเพื่อนอะความเป็นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่แต่มันสัมผัสถึงความจนที่มันแบบว่า
อืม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 
ทุกระทมไม่ได้จริงๆเท่าที่นางเอกมันสัมผัสมาตั้งแต่เด็กจนโตเออแล้วก็เรียนโรงเรียนที่ที่มันไม่ดีคือไม่ใช่ไม่ดีคือโรงเรียนที่อาจจะคุณภาพอ่านู่นนี่นั่นหน่อยที่ไม่ได้สูงเท่าไทม์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เรียนพอเรียนได้อะไรเงี้ยเออก็มันจะเข้าใจทุกๆอย่างแล้วก็มาต่อสู้กับไทม์มีแรงกดดันต่างๆแต่การเนี้ยมาเจอไทม์เวอร์ชันนู้นอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยแม่งไฟกันเลยอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวต้องติดตามดูตอนต่อไปเออ
อืม เออเออ อืมอืม อืมอืมอืม อืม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  ขอเสริมนิดนึงนะคะ คือไอฉากที่พี่จีเคยพูดอะค่ะว่าเหมือนแบบว่าเออแม่ของไทม์อะพูดกับแม่ของกอหญ้าแบบแล้วเธอกับฉันมีอะไรเหมือนกันบ้างอะไรประมาณเนี้ยแล้วแล้วพี่จีก็บอกว่าเนี่ยแล้วโรงงานมึงอะคือไม่ต้องใช้คนดูแลหรอกถ้าสมมติว่าคนทั้งโรงงานมึงลาออกอะมึงจะเป็นยังไง
เออ เออ
เข้าใจปะกูก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยถ้ามึงอะไม่ไม่คือเหมือนแบบไม่รู้ใจเขาใจเราอะไรมันถ้าสมมติว่าทุกคนนะรวมตัวกันลาออกแล้วเงินอะไม่ใช่สิ่งสุดท้ายที่เขาต้องการแต่เขาต้องการที่จะโค่นล้มมึงเปรมเปรมอนันต์อะไรสักอย่างเนี่ยเออนั่นแหละ
เออ เออ เออมึงเออ เออเป็นปรมาอนันต์
ใช่ทุกคนแบบเฮียลาออกให้หมดเลยมึงเป็นนายทุนใหญ่ใช่ไหมกูลาออกแล้วให้มึงล้มละลายสัตว์ไม่ต้องมีพนักงานทำแล้วกูไปก่อตั้งกันเองทำเฮียทุกอย่างรวมกันอะไรอย่างเงี้ยกูเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่โอเคแล้วก็ขอเสริมอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเรื่องที่คณิงพูดกับนางเอกว่ามันแบบเออของขวัญน่ะถ้าเกิดแค่เราตั้งใจทำให้อ่ะเขาก็จะยิ่งเห็นอะไรประมาณเนี้ยฉันก็รู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็นเหมือนแฮชแท็กหรือว่า
เออ
meaning ที่ที่โอเคอะไรประมาณเนี้ยเออ
แล้วให้ดูอีกฉากที่น่าติดตามก็คือฉากต่อไปที่ต่อจากเนี้ยที่มันตัดชึบในการที่เขาล้มทับกันใช่ไหมมันจะมีอะไรบางอย่างที่พระเอกจะวิ่งหนีไป ด้วยอะไรบางอย่างเนี่ยอันเนี้ยน่าติดตามว่าแบบว่าคือเราก็อยากติดตามว่าของขวัญเราจะให้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยซีนนี้ก็น่าดูว่าเขาจะไปให้บนบนไหนบนไหนดีน่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายของขวัญอะการันตีว่าเขาน่าจะให้แน่นอนอะไรเงี้ยอืมแต่จะให้ด้วยด้วยเหตุการณ์อะไรเงี้ยอันนี้ต้องไปติดตามในอนาคตเนาะและอีกคู่หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือคู่กวินกับคณิงก็คือได้ก่อกำเนิดที่หมาป่าจะขยุบเหยื่ออีกแล้วก็คือการหยอดตลอดเวลาอะไรเงี้ยของพี่กวินอะไรเงี้ยแต่ว่าคู่นี้ก็อย่าคิดว่ามันจะสดใสเดียวนะคะขอใบได้ว่าเออเดี๋ยวดูความสดใสไปก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะมีความแบบว่าหักของไม้อะมึงปึ๊กอ้าวนี่เหรอจ้าปัญหาอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูต่อไปในคู่กวินคณิงแต่ว่าคู่กวินกับคณิงก็จะเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละไม่มีเรื่องพ่อแม่ไม่มีอะไรเลยกูกูงงมากทำไม่เดือดร้อนเรื่องวงตระกูลวงศาคณาญาติมากเลยอ่ะอืมก็เดี๋ยวดู
อืมหมาป่า อืมอืมอืม ใช่จ้า
อี พี ต่อไปทั้งหมดในเงื่อนไขทั้งหมดว่าจะเกิดอะไรขึ้นไทม์จะจัดการปัญหานี้ยังไงแล้วก็คู่หมั้นของไทม์อ่ะมาคุยกับกอหญ้าต้องการอะไร
อืม
จะมีฤทธิ์เดชขนาดไหนพูดคำว่าฤทธิ์เดชเลยนะเพราะว่าอนาคตน่ากลัวมากคนคนนี้อะไรเงี้ยเออต้องคอยติดตามดูค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe นะคะเป็นกำลังใจพวกเราชาว The Moment Chill และอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างว่าชอบฉากไหนใน F4 Thailand ep แปด นะคะ
แล้วก็เรานะคะจะแปะลิงก์ของ viu นะคะไว้ที่ใต้ล่างของคลิปเรานะคะก็สามารถไปกดย้อนหลังดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย